พลตรีไพศาลหนูสัง ผบชก.นราธิวาส พร้อมกับพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุล ผบชก.กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ร่วมเดินทางตระเวนไปกำชับเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรปภ.สถานีรถไฟป่าไผ่ หมู่ที่ ห้า ตำบลตันหยงลิมอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวน สิบ สถานีที่ขึ้นตรงต่อความรับผิดชอบของชก.นราธิวาส ร่วมกับชุดชรบผู้นำท้องถิ่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในแต่ละพื้นที่ร่วมสนธิกำลังในการตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางรถไฟในการสร้างความเชื่อมั่นเพื่อให้ขบวนรถไฟที่ เก้าแปดหก ซึ่งเป็นขบวนพิเศษรับส่งสินค้าห่อวัตถุด่วนที่ถูกคนร้ายรอบวางระเบิดตู้โบกี้สินค้าตู้ที่ ห้า ได้รับความเสียหายก่อนหน้านี้เหตุเกิดหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ระหว่างรอยต่อสถานีรถไฟป่าไผ่กับสถานีรถไฟตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสที่มีกำหนดการทดลองวิ่งในการช่วยเหลือขนส่งสินค้าของเกษตรกรในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลับมารับวิ่งส่งสินค้าอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ หากมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ป้องกันกันอย่างเต็มที่เชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เวลาต่อมาผบชก.นราธิวาสและคณะได้ร่วมเดินทางตรวจสอบวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเส้นทางรถไฟที่จะวิ่งออกจากสถานีรถไฟสุไหงโกลกในช่วงเช้าของทุกวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยเจ้าหน้าที่ทหารพรานประจำสถานีรถไฟทั้ง สิบ สถานีในเขตรับผิดชอบของจังหวัดนราธิวาสต้องร่วมสนธิกำลังกับชุดชรบผู้นำท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคอยสังเกตการสิ่งแปลกปลอมเมื่อมั่นใจว่าตรวจสอบเรียบร้อยก็จะแจ้งให้กับผขรรับทราบทั้งนี้มีการมอบกระเช้าเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับตัวแทนของเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานจากนั้นเดินทางไปดูการปฏิบัติงานงานซ่อมรางรถไฟที่ได้รับความเสียหายจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถไฟที่ เก้าแปดหก โดยมีนายธเนศตาเมืองมูลสารวัตรแขวงบำรุงทางตันหยงมัดนำเจ้าหน้าที่แขวงบำรุงทางตันหยงมัดมาทำการซ่อมแซมในจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดซึ่งสร้างความเสียหายต่อหมอนคอนกรีตรองรางรถไฟจำนวนสองท่อนที่ฉีกขาดจนไม่สามารถใช้งานได้โดยมีการซ่อมแซมให้กลับคืนสู่สภาพปกติ หนูอาริซายะเยริรายงาน นางสาวสิริยารักพันพิริยะตัวแทนบริษัทกิจไพศาลทรานสปอร์ตจำกัดพร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มตู้ทุบซิ่งวัยรุ่นเมืองตราดและนายอาทิตย์หนองแพรองประธานกู้ภัยสว่างเขตคลองใหญ่และสมาชิกสว่างบุญร่วมกันมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ชุด โดยมีนายทศพลพรหมสุภาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านคลองจากตำบลคลองใหญ่พร้อมกับเจ้าหน้าที่สว่างกู้ภัยบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตคลองใหญ่ ได้ร่วมกันมอบสิ่งของเพื่อแจกจ่ายกับกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่หมู่ที่เก้าบ้านคลองจากหลังจากตรวจพบเชื้อในกลุ่มเสี่ยงที่ซอยอบตไก่หมู่เก้าบ้านคลองจากสืบเนื่องมาจากโรงงานปลาโอคลองจากมีการตรวจพบเชื้อจำนวนกว่าสิบราย ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสาธารณสุขโรงพยาบาลและหน่วยงานที่รับผิดชอบได้สั่งปิดซอยปากทางเข้าหมู่บ้านหมู่ที่เก้าซอยอบตไก่บ้านคลองจากเป็นเวลาห้าวันดังนั้นประชาชนในหมู่บ้านจึงได้รับความเดือดร้อนหลังมีการตรวจพบเชื้อจากแรงงานชาวกัมพูชาที่พักอาศัยในซอยหมู่ที่เก้าเป็นจำนวนหลายสิบคน โดยทางบริษัทกิจไพศาลทรานสปอร์ตจำกัดจึงได้นำตัวแทนมอบถุงยางชีพมาแจกจ่ายผู้ที่กักตัวในบ้านและในซอยซึ่งประกอบไปด้วยข้าวสารน้ำดื่มมาม่าปลากระป๋องนมกล่องสำหรับประชาชนที่กักตัวจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในฐานะคนตราดไปทิ้งกัน วิเชียรม่วงศรีรายงาน สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีมีอีกหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ หลังจากพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาในช่วงค่ำพบว่ามีปริมาณน้ำที่หนุนสูงขึ้นและล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนท้ายตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีอำเภอกบินทร์บุรีมีน้ำท่วมถนนระดับสูง สิบ เซนติเมตรและมีระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตรและเริ่มมีปริมาณน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆชาวบ้านต้องขนของหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านหลังจากที่ในพื้นที่รับน้ำจากสระแก้วและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทับลานแม้ว่ามวลน้ำในแควพระปงจากจังหวัดสระแก้วกำลังไหลเข้าสู่แควหนุมานก็ตามเนื่องจากมวลน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำปราจีนบุรีนอกจากนั้นยังมีสวนทางการเกษตรทั้งสองฝั่งแม่น้ำได้รับความเสียหายหลังจากทางจังหวัดปราจีนบุรีประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนตลาดเก่ากบินทร์บุรีให้เก็บทรัพย์สินเอกสารสำคัญขึ้นที่สูงและติดตามข่าวจากทางราชการอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่จิตอาสาบางส่วนคอยเฝ้าระวังอยู่ในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการขนของขึ้นที่สูงและมีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นจึงต้องเพิ่มการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหากมีฝนตกต่อเนื่องตลอดก็อาจมีความเสี่ยงการเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ ในขณะที่ช่วงเช้ามีทหารจากกองร้อยจิตอาสากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนดังกล่าวในการเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นไปชั้นบนของตัวบ้านทั้งนี้ล่าสุดปริมาณน้ำชุมชนตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีเริ่มมีปริมาณน้ำค่อยๆลดลงแล้ว ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้เกิดฝนตกหนักและมีพายุกระโชกแรงนานกว่าสองชั่วโมงส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดโดยเฉพาะบริเวณถนนมิตรภาพซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับตลาดเซฟวันแห่งใหญ่ในภาคอีสานมีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างรถเล็กสัญจรลำบากบางคันถึงกับรถเสียซึ่งก็พบว่ามีพลเมืองดีมาช่วยเข็นเข้าข้างทางเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรนอกจากนี้ยังพบว่าบางจุดยังมีการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกันเนื่องจากว่ามองไม่เห็นเนื่องจากทัศนวิสัยไม่ดีโดยพบว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลได้ลงพื้นที่สำรวจเพื่อหาช่องทางการระบายน้ำเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าในพื้นที่เวลาที่เกิดฝนตกหนักนั้นจะมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำจึงต้องรอการระบายน้ำโดยส่วนใหญ่นั้นจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน นายเกียรติศักดิ์หนูแก้วผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หกลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยซ้ำซากบริเวณลุ่มน้ำยังสาเหตุเกิดจากช่วงต้นของลำน้ำยังในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์มีลักษณะกว้างและลาดชันมากส่วนในช่วงท้ายก่อนบรรจบกับลำน้ำชีในเขตอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมีลักษณะแคบลงและคดเคี้ยวจึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมบริเวณอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประจำทุกปีสาเหตุจากการไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน ทางด้านกรมชลประทานจึงได้ดำเนินการโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำและงานขุดลอกในพื้นที่ลุ่มน้ำยางเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำและเป็นการป้องกันบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่นายเกียรติศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานชลประทานที่หกได้ดำเนินการตามมาตรการเตรียมการรับมือปัญหาอุทกภัยในลุ่มน้ำยางตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำตามมาตรการของกรมชลประทานไว้ตั้งแต่เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วด้วยการจัดการบริหารน้ำในอ่างให้อยู่ในเกณฑ์กักเก็บตรวจสอบความมั่นคงของเขื่อนและอาคารชลประทานให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเร่งรัดให้หน่วยงานกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำขนย้ายเครื่องจักรเครื่องมือเข้าประจำพื้นที่ทั้งในพื้นที่ลุ่มน้ำยางและในพื้นที่เศรษฐกิจเมืองร้อยเอ็ด วางแผนการใช้อาคารชลประทานบริหารจัดการน้ำและจัดการจราจรน้ำชีมูลรวมถึงกำหนดให้พื้นที่ลุ่มต่ำลำน้ำยางในพื้นที่หน่วงน้ำตัดยอดน้ำหลากลงแก้มลิงและบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อความช่วยเหลือการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มศักยภาพ สุเทพลอยแก้วรายงาน นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีนายประสงค์นวลสายหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษร่วมมอบหน้ากากอนามัยให้กับนายนพ พงษ์พราดิสัยปลัดจังหวัดศรีสะเกษในฐานะเลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษเป็นตัวแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและเป็นผู้รับมอบแทนนายอำเภอทุกอำเภอเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อใช้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้จังหวัดศรีสะเกษยังได้มอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพและมอบใบประกาศเกียรติคุณตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นมอบใบประกาศเกียรติคุณและรางวัลแหนบทองคำของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณคนดีศรียางชุมน้อยมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่บุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มอบประกาศเกียรติคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักประมวลจริยธรรมข้าราชการที่ดีและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่แม่ผู้ทรงคุณค่าของแผ่นดินรวมถึงข้าราชการที่ทรงคุณค่าของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกด้วย บุญทันทุศรีวันรายงาน